อะไร
4,690
4,690 ลบ ลบกับอะไรคะ
799
การลบเราจะต้องตั้งตัวเลขที่มากกว่าลบตัวเลขที่น้อยกว่าใช่ไหมคะ อันนี้เรามาลบดู0มันลบ9ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้0จำเป็นจะต้องทำอย่างไร
ไม่ยื
ไปยืมตัวไหนไปยืมตรงไหน
ม ไม่
อาชี้ตรงไหนเลข9ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมคะยืมมาเท่าไหร่
ยืมมา10
ยืมมาตรงนี้ตัดตรงนี้ไหม ตัดไหมคะตรงนี้ตัดไหม ตัดเหลือเท่าไหร่
เหลือ 8
เหลือ 8นะเหลือ8 10ลบ9ได้หรือยังคะลูก
ได้
ได้แล้ว10ลบ9เหลือ
1
1 1ต้องตรงกับหลักอะไร
หลักหน่วย
ต้องตรงกับหลักหน่วยตั้งเลขให้ตรงหลักถ้าเราตั้งเลขไม่ตรงหลักคำตอบนั้นผิดทันทีใช่ไหมคะ ต่อไป8 8ลบ9ได้ไหม
ไม่ได้
เพราะอะไร
เพราะ
เพราะอะไร
น้อยกว่า
เพราะ8มันน้อยกว่า9อย่างเช่นเรามีเงินอยู่8บาทเราจะไปซื้อขนม ราคา9บาทได้ไหม ไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องทำยังไงลูก ไปยืมมา1ใช่ไหมคะ เป็น10 8ไปยืมแล้ว6ถูกไปยืมแล้วเหลือเท่าไหร่
เหลือ5
เหลือ5เห็นไหมคะ คราวนี้18ลบ9ได้หรือยัง
ได้แล้ว
เราทำยังไงเมื่อวานนี้สอนเทคนิคไปแล้วเอาอะไรไว้ในใจ
เอา 9
9 ไว้ในใจนับไปอีกเท่าไหร่
18
9แล้วเท่าไหร่
10 11 12 13 14 15 16 17 18
ได้เท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
9
เหลือ9นะคะ ต่อไป5ลบ7ได้ไหมคะลูก
ไม่ได้
ไม่ได้ไปยืมมายืมมาแล้วต้องตัดให้ชัดเจนเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ3 15ลบ7เอาอะไรไว้ในใจป.2 ป.2 เอาอะไรไว้ในใจป.2 คะเอาอะไรไว้ในใจคะป.2 ตอบ15ลบ7เอาอะไรไว้ในใจ เอา7พูดดังๆน้องแก้มเอาอะไรคะเอา7ไว้ในใจแล้วนับไปเท่าไหร่7แล้วเท่าไหร่7แล้วเท่าไหร่
8 9 10 11 12 13 14 15
เหลือเท่าไหร่
8
เหลือ8ตั้งให้ตรงหลักนะ อันนี้ ตัวนี้ มีตัวลบไหม
ไม่
ไม่มีเราทำยังไง
ชัก
ชักลงมาชักเลขอะไรลงมาเลข3หรือเลข4 เลข3ตอบเท่าไหร่คะตอบเท่าไหร่
เลข 3,891
3,891นะคะนักเรียน สังเกตการลบดีๆนะคะถ้าสมมุติว่าเราเอาจำนวนที่น้อยตั้ง ลบกับจำนวนที่มากสามารถลบกันได้ไหม ไม่ได้เหมือนกับว่าเปรียบเทียบนะคะเรานำเงินมาโรงเรียนวันละเท่าไหร่ สมมติว่าวันละ20 บาทหนูไปซื้อขนมที่สหกรณ์หนูหยิบขนมมา5 ห่อห่อละ5 บาทขนม5 ห่อห่อละ5 บาทเป็นเงินเท่าไหร่20เท่าไหร่ลูก
25
25เรามีเงินอยู่20 บาทเราสามารถซื้อได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะฉะนั้นนักเรียนจำนะคะถ้าเป็นการลบเราจะต้องตั้งตัวเลขที่มันมากกว่าไปลบกับตัวเลขที่มันน้อยกว่าหรือจำนวนน้อยจำนวนมากลบจำนวนน้อยนะคะ